คลิปนี้เราจะมาทำคลิปกันถ้าได้ที่1นะครับทุกคนจะได้ออกคลิปนะครับ เกมนี้ไหวเกมนี้ไหวไม่ชิล นี่ ภาพนี้นี่มันภาพปกเลยนี่ว่า นี่มันภาพปก YouTube เลย <laughs> ผมสายยิงไกลต้องใช้ skill ไหนครับใช้ skill แบบพี่ก็ได้ครับผมแต่ว่าจะไม่มี skill กดนะแต่ถ้าเราติด skill กดก็เอามาแทนอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยผมอะไรอ่ะผมเล่น rank รอพี่นะโอเคครับรอเล่นอยู่นะพี่ตาหน้าได้ครับผมใครเข้าทันก็ได้เล่นนะ แต่คนที่เล่นต้องรออีก2เกมนะถึงจะกลับมาเล่นใหม่ได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปครับ วัยรุ่นหอนาฬิเก เฮ้ยนาฬิกา สาย snipe ล่ะพี่เค้กสาย snipe ก็ ไอ skill เหี่ยวมานะ skill เหี่ยวแล้วก็จะเอาไอ้ตัวเลือดไหลก็ได้นะครับแล้วแต่ มันก็สะดวกในการที่เราไม่ต้องซ้ำนะครับ บางที snipe ก็ bug นะยิงซ้ำยังไงก็ไม่ตาย เฮ้ยมันลงตรงนั้นเหรอขมัน มีคนลงกับผมด้วยอ๋อเพื่อนตกใจหมด ตรงเพื่อนมีรอยเท้านะครับ
Need equipment.
ไหวปะนี่โอเคแตกหนึ่งไลคิงฟิชเชอร์ ลุยเลยไอวอลไม่มีเกาะไม่มีด้วยโคตรห้าวผมอะเฮ้ยมีคนชักปืนบนหัวหรือเปล่า เฮ้ยเจออักแล้ว เฮ้ยแล้วใครเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนหัวเลย เหมือนเขาลงปะเหมือนเขาลงไปฝั่งนั้นแล้วปะ เฮ้ยหรือว่ายังอยู่วะนี่ไงอยู่ชั้นล่าง เห็นนะเห็นนะเห็นนะ โอ้ยยิงไม่โดน โอ้โหยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะ อะไรวะ บินเป็นซูเปอร์แมนเลยเมื่อกี้
Double kill.
นี่ผมไก่ยังวะทุกคนยิงไม่โดนเลยอะ bug เกมพี่ bug เกมเหรอ ผมโคตรไก่เลยอะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ มันเป็นตั้งแต่วันนี้ที่เล่นมาแล้วนะ คือแบบเล่น Blox Fruits เยอะหรือเปล่าวะ <laughs> เกี่ยวปะ คือ ปกติเราเล่นเราจะจำระยะที่เป้ามันจะล็อกได้ใช่ปะ แบบว่ายิงระยะแค่เนี้ย เดี๋ยวเหมือนมีเสียงเท้าเลย เหมือนมีเสียงสับปืนเลยฮะ
ของอยู่นี่
พอเรายิงแล้วเป้ามันไม่ล็อกให้อ่ะกลายเป็นยิงวืดเลยอ่ะเมื่อกี้หรือว่ามันต้องยิงใกล้กว่านี้วะต้องยิงใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอมันถึงจะล็อกตัวให้มันบั๊กอะไรไม่รู้หนูเคยเห็นเพื่อนในเกมอยู่เวลาโดดบางทีมันก็จะเป็นแบบนั้นอ๋อ <laughs> นึกว่าโปร
ตามมา
ไม่มีตัว ไม่ตายอีกฮัลโหลถึกจังวะ เอ้า โดนบาเลตเหรอ ล้มไปแล้ว หรือเกมนี้เราเล่นเป็น M60 เนี่ยปะ
Head there.
อ๋อทำไมผมไม่เก็บกระเป๋า3วะไอ้เกาะ3เมื่อกี้เดินมาแล้วนะ
ของอยู่นี่
อ๋อเกาะ3มันเน่า บุยโคตรลั่นนี่ขนาดเวล1นะเนี่ย ใส่ลูน่าแล้วลั่นหนักกว่าเดิมอีกยิงแรงด้วย <laughs> เอาดิเดี๋ยวอัพเป็นเวล3เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแต่มันจะไม่ชินตรงที่มันต้องมานั่งยิงนี่แหละผมว่าอาจจะโดนยิงหัวตุยก่อนเล่นใน 44 เจอบ่อยมากแบบนี้นี่เองมีคนหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้หรือว่าผมต้องแต่งตัวเป็นไก่วะแล้วก็นั่งยิง M60 <laughs> เขาจะคิดว่าผมไก่อะแบบเอ้ยมันนั่งยิงว่ะอะไรเงี้ย มาแล้วพี่มาล้างแค้นให้แล้ว เอาหนึ่ง
Double kill. Triple kill.
ไปเรียกเพื่อนมาครับน้อง เอาเกิดแล้ว เพื่อนมาแล้วทุกคน สวัสดี โหเหลี่ยมเตอะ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  เฮ้ย เหลี่ยมเตอะจัดเลยตัวนี้ นี่เขาเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกง โอ้ย <laughs> ยิงไม่ออก <laughs> กดยิงไม่ออก อะไรของมันวะ โอ้โหตายโง่อีกแล้วโอ้ยท้อว่ะสวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับบังเต้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับพร้อมเองแล้วก็คุณอาชิยีนางเหรออ่านผิดขออภัยนะครับ <coughs> ของผมตกหมดเลย ขอไปเก็บตรง airdrop หน่อยละกัน อย่าบอกนะ airdrop มีตัวร้องไห้เลยนะ ว่าแล้วพี่อ่านแชท ที่ไหน แน่ พี่ stream 2ทางไงขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับน้องเป้
Need equipment.
อย่าโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว คนอ่านคอมเมนต์อยู่ สวัสดี มันดันด้วยว่ะทรงตึงทรงตอก เฮ้ยตกใจหมด สแนปมาใหม่ดิ โอ้โหยิงก็ไม่โดน แค่นี้แกงยิงเราไม่โดนเลย เฮ้ยมันเรียกเพื่อนมันมาว่ะ สวยแล้ว ก็มาดิเฮ้ยก็ต่อให้3อ่ะ อุ้ยโดนลัดโดนลัด
Kill. Dominating. Unstoppable.
เกือบตุยเมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนยิงมาเลยอ่ะอ๋อนั่นไงตรงเพื่อน สวยครับผม มีตัวด้วย
Rampage.
โอ้โหมันเยอะจังวะ4ตัวเลยเหรอตรงนี้ ว่าจะเก็บของแล้วดีดหนีซะหน่อยโอ้มันมีตัวในวงอีกนี่จะได้เกิดอีกแล้ว ตายโคตรบ่อยเลยเกมนี้ อันจริงของมันไม่มีอ่ะไม่ค่อยมีเล่นเท่าไหร่โป <laughs> ผมควรไปเอาของที่ไหนดีมีของที่ไหนให้เอาบ้างเฮ้ยตรงน้องเขามีตัว วะมาซวยเลี้ยว มาซวยเลี้ยวยิงมัง ตรงไหนวะ เฮ้ยสวยเฮ้ยมีอีกตัวตรงนี้ ตรงกล้องหิง สวัสดีเพื่อน
Killing spree.
รวยฮะรวยรวย รู้สึกรวย เน็ตปิงอีกให้ตายเถอะ ทำไมเกมมันตึงจังวะทุกคน อ๋อต้องลงรถ โคตรลั่นเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว จอดไหมจอดไหม ไม่จอดจะขับชนเจริญนะเพื่อน ฮ่าฮ่ากองไฟก็ไม่ช่วยเจ้าหรอกแม่สาวน้อย
Killing spree.
9 คิวเฉยเลยขอแบบขอปืนดีๆหน่อยได้บ่ โอ้โห AC80 ไม่มีปืนดีๆกว่านี้หรอ อุ้ยสกา2สกา2ก็ยังได้อยู่เอามันเหลือ6คนวัยรุ่นมาดูกันว่าปืนของเรามันจะรัวมันจะแรงมันจะไกลขนาดไหนไม่มีคนยิงเก็บเสียงใส่น้องเขาว่ะ เออเอาดิ น้องยิงเก็บเสียงใส่เขานี่ว่ะเอ้า หายละ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยโคตรลั่นเลยอ่ะทุกคน ลั่นจัด อุ้ยลูกซองก็ลั่นเอาดิ
Killing spree.
บอดีลั่นหมดอ่ะใส่รูหน้าเขาอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ ฮันแน่ เฮ้ยมีตัวข้างล่างด้วยให้ตายเถอะ โอ้โหหลบไม่ทัน เมื่อกี้มันเหมือนมีตัวอยู่ข้างบนด้วยมันเสียสมาธิเลย <laughs> มันสามตัว นี่ไงเนี่ยมันมีไอ้ตัวเนี้ยยิงผมเลยพะวงไม่กล้าขึ้นไปข้างบน <laughs> ดูกันว่าเรียบร้อยมันโค้งมันโคตรดีเลยดูดิ เรียบร้อย เอาวะเฮ้ยได้เกิดอีกแล้วอย่าบอกนะได้เกิด ไม่ใช่ นึกว่าจะได้เกิดนึกว่าแบบเหรียญ200ไงชุบ200อะไรเงี้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ไม่ใช่ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ <laughs> แตกเลย อะไรครับเนี่ยโอ้โหตังคนนี้มี 4,000 โคตรเยอะ กล้องเริ่มโฟกัสแล้วสวัสดีพี่เค้กสวัสดีครับน้องดาวันนี้มีคนถามหาน้องดาแล้ว ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ
Menangis setiap hari.